ให้เดี๋ยวรอให้บัตรรออย่าเพิ่งนะบัตรมาเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ เล่นได้เล่นได้
เรียบร้อยจ้ะ
ล่างได้ออก
เรียบร้อยต่อ
ได้หมดปะ
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอ้าว
แล้วบัตรเอาแล้ว
อะไรเนี่ย
แล้วบัตร แล้วกับ
เรียบร้อยจ้ะ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้มัน late game มา late game ไม่ไหวนะเราอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในเกม RV กับตี้เดินมาตี้ที่ผมเล่นกับอิลูเมียนั่นแหละนะ
อืมโหถ้าตัวตอนนี้เอาคิวเลนมานี่แม่ง
ซึ่ง อันนี้น่าจะตาท้ายแล้วเพราะว่าผมน่าจะเปลี่ยนตี้อื่นแล้ว
เอ้ยบัตก็ได้เนี่ยบัตก็ได้
ทีนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบอ่ะ
ทีละตัวเลย
ดีอยู่ แต่ดูก่อนว่าเขาเล่นเก่งไหม ซึ่งตอนนี้ผมเล่นเป็นป่านะซึ่งหายากมากกูเล่นป่าเนี่ย ยากนะกูเล่นป่า <laughs> หายากนะหลังจากผมเลิกเล่นวีล่าคีล่าไปเพราะว่าหนึ่งเลย รู้สิมันกดดันอ่ะ แต่ตอนนี้เราเล่นบัตเตอร์ไฟนะ
แล้วก็มันจะเอาทอนไปป่า
ซึ่งน่าจะไหลได้ยาวๆบัตเตอร์ไฟถ้าหากไม่อย่างนั้นอ่ะ มันต้องมีสตินะ บัตเตอร์ไฟโจมตีไว
ทำเรื่องก่อนได้มั้ยได้ป่ะเพื่อนเดี๋ยวไปกดคนก่อน
ได้
ศัตรูที่โดนจะโจมตี
ไปเลยไปเลยไปเล่นกับเพื่อนเลย
จะทำให้ skill แรงขึ้น
พอดีเวล4พอดีน่าจะลงมาพอดี
อ๋อ อือฮึ บัตเตอร์ไฟผมไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มอัพ skill อะไรก่อนแต่ผมติด skill 2ก่อนนะง่ายๆ
ไอ้เหี้ยติมมี่เวทด้วย ลืมดูของ
คือผมติด skill ไอ้2อ่ะ
เอาโซโล่ offlane เหรอวะ
และซึ่งที่ผมหยิบบัตเตอร์ไฟมาหนึ่ง
มาอะไรวะเลนนี้
เล่นเลยเล่นเลยต้องเล่นเลยครับเล่นเลย
ฝั่งเนี้ย ตาเนี้ยคือฝั่งตรงข้ามอ่ะมันอีกเช่ตอนลูก top lane ไม่ใช่มึงเอา
เล่นเลยเล่นเลย
มาได้ไงวะเนี่ย
เอ้ยได้นะได้นะนี่ได้นะนี่
ไม่เดี๋ยวอ๋อ
ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
เดียวเดียว
ได้ได้
อ้าวแล้วเอ้า แล้ว carry โอ้โห carry ล่าง
เข้าแดงแล้วบัส
มานะ
เฮ้ยได้นะได้เอ้ยได้ป่าวะ
โอเคเราพยายามรับท่าหนึ่งแล้วกันเพราะว่า
เฮ้ยมันมานะเห็นไหม
damage แล้ว
เราไปชิดง่ายอ่ะเราเป็นคนไปชิดตัวง่าย ถือว่า
เล่นได้ป่ะเล่นป่ะบนเล่นไหม
อุ้ยโอ้โห skill effect
บอกเล่น บอก
โอ้ นาตาย่าต้นเกมแรงก็แรง
สวย เนี่ย คือตานี้ที่เสียก็คือเนี่ยแหละ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะมันมีตัวบางเยอะเว้ย ซึ่งตานี้ถ้าผมไหลได้อ่ะโคตรเก่งเลย
ตองไว้ดิถ้านาตยาไม่
ว้าวโคตรแรง
ตองไว้ตอนที่แบบ
เย็ดแม่นาตาย่า
เชี่ยตัวโล่ระเบิดไม่มี
รอฮะเนี่ยเรารอดักนั่นแหละ อ้าววีล่ากู
ก้าวะ
โอ้โหไปแล้วหนึ่ง
เชี่ยตัวโล่แม่งกวนตีนที่หายสัตว์
กระดึบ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 เรียบร้อย
กูว่าไม่มีระเบิด
save save
ต้องรอทอนเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้บัตรรออย่าพึ่งนะบัตรมาพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เล่นได้เล่นได้
เรียบร้อยจ้ะ เนี่ยบัสสาม stack มาน่ากลัวเงี้ยคือมันเก่งอ่ะง่ายๆ
ไม่ได้เอามังกรก็ได้นะมังกรก็ได้เดี๋ยวให้มูหลาดโซนให้ดาร์กไว้
ข้ามมาแทงข้างนะเพื่อน
โอเค
เขาดาร์กเหรอเฮ้ยดาร์กดาร์กดาร์กไหวป่ะดาร์กไหวป่ะ
สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
ล่าหน่อยดูล่า
damage ผมพอ damage ผมพอ
ได้นะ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 
ได้นะเพื่อน
เล่นเอาย่าก่อนนะย่าก่อนนะย่าก่อนนะย่าก่อน
โดนโดนโดน ไหวป่ะไหวป่ะมึง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โทโร่โคตรแรง สวยเพื่อน
ถึงว่ะเฮ้ยสวย
<laughs> โทโร่
เกิดให้มีเกิดให้เล่นได้นะเล่นได้นะจะเล่นได้มีเกิดให้มีเกิดให้
โทโร่ offlane กูอยากเชื่อเลย อืม อืมหายซัดซัดอือหือ
ไม่
บอกเลยว่าซัดเมื่อกี้
วางระเบิดนะมันมีระเบิดนะโทโร่
แค่โคตรโคตรไม่ชอบโทโร่ offlane เลย
โตโร่ XQ เหรอ
อือหือ
ใช่ระเบิด ครั้งแล้ว เกิดไม่ทันเลย
โคตรไม่ชอบอะโทโร่ offlane
จิมมี่เวทด้วยอะดิ
ระวัง
เฮ้ยโตโร่ XQ ระวัง
อะไรของพวกมึงเนี่ย
ว่าเมดมันเกิดนะต้องเอาเมดก่อน เฮ้ยไหวปะน่ะคนเออล่างไหวปะ
ได้ไหมเพื่อน ได้ไหมล่ะ
เรือไวโอจะตายแล้วไวโอจะตาย
โอ้ไม่ได้
ไหว ไปทอนเลยต่อเลยทอนเลยไม่ได้วะไม่ได้
โทโร่มันแรงจังวะ
มันแรงละ
ได้ไหมฮะเลนบน
ตามกูมาดิไอ้สัตว์ เป็นที่อะไรอ่ะ
<laughs>
เอาดิเอาดิ
เออเรียบร้อย โอเคเราไปวุ่นกับโทโร่มากเกินไปแล้วมันสำเร็จแล้วเฮีย มันล่อเราสำเร็จแล้วทุกคน เราวุ่นกับโทโร่มากเกินไป ชิบกายแล้วเพื่อน
Enemy ultimate.
ไม่มีอ่ะ
บัตรน่าจะหมดนะหมดป่ะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
อืม
มูหลาดมาน่าจะหมดนะหมดแล้วสวย
อุ้ยไม่ได้วะ อุ้ยเรียนบนโดนอะไรวะ ไอหานี่นาตาลี
ขอร้องอย่างเดียวจะป้อม
โคตรไม่ชอบมันเลย เดี๋ยวฟาร์มก่อน
เฮ้ยได้ป่ะ
โอ้ย ถอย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 
สวัสดีลูก
กล้า
Our Slayer Lane tower is under attack.
ขอฟาร์มก่อน
ได้ล่าง ล่างได้ล่าง ไหลเลยไหลเลยไหล
โคตรไม่ชอบเลย โอ้โหโทโร่ตีแตก เราไฟกับทีมไว้3,000กับ1,500
ไหวนะไหวนะไหวนะ
เรียบร้อยจ้ะ เนี่ย3 stack ก็อย่างนี้แหละ
ดีแล้ว
<laughs> 3 stack ก็อย่างนี้แหละพี่เขาบอก แต่ตอนนี้เรายังไม่อยากสู้กับนาตาลีเพราะมันโคตรตึง
ไหมเล่น
ไม่รอ7 วิรอ7 วิ
มาดิมาดิ เกิด
สวยเพื่อน
ไหวบ้างไหวบ้างเดียว
สวย
ได้มีได้มีได้
สวย
เรื่องทองมาที่ไหน พูดไม่
ถอยเลยจิมมี่ถอยเลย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 
5 4 3
เอาได้ดิเอาได้ดิ
จะดูโอ้
เอาดิมาดิ
มาดิมาดิหายไปกูกูหันมาดิหายดิ
เล่นไหมล่ะ
ได้ดิ
บ้านหน่อยรับบ้านหน่อยรับบ้าน
จากจิมมี่เวทมาเหี้ย
เรียบร้อยจ้ะ
วัดไหวอยู่แล้วระวังโซโล่ระวังโซโล่มีระเบิด เล่นเสียเลย
โอ้โหโคตรแรง ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จากจิมมี่เวทไปสัตว์
โคตรแรงน้องตัวนี้
เจ็บมาดิ
รอถ้าเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนดูกลางอ่ะโคราชเพื่อนดูกลางเพื่อนเล่นน้องเล่นเพื่อนดูกลางอ่ะเพื่อนจะเล่นง่ายเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เลยสบายเลย
ล่างได้ป่ะ วัดไม่น่า
โอ้ย
เลยเราไหวป่ะ
แหลกๆว่ะทุกคน บอกให้โคตรแหลกโห FPS 43
ไหวป่ะตัดที่บอลตัดที่บอล มาแล้วทอนมาทอนมา
เอา
ทอนมารอให้แล้ว
สวยเพื่อน
หนึ่งครั้งตี
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
หนึ่งทีตีหนึ่งครั้ง
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตึงจัด
ระวังบน เฮ้ยวีล่าไหวปะน่ะคนเดียวนึง
<laughs>
มีเกิดมีเกิดมีเกิดมีล้างด้วย เอาโค้งมาแป๊บ
โอเค น่าจะไหว
ไหนล่างเกิดล่างเกิด
เมบีมาแล้ว
กลางได้นะกลางได้นะมีล้างให้มีล้างให้
Death, you never see it coming.
ไม่ทัน โห ให้เพื่อนเอากลางกลาง
ได้กลางได้กลางได้กลางมากลางเลยครับมากลางเลยปล่อยเลยล่างคิวมา
<laughs>
เกิดให้มีเกิดให้มาเลยเล่น
ดูบนหน่อยลูกดูบนหน่อย ดูบนหน่อยครับคุณ
ไอ้ไม่มีตัว
โหโทโร่ดัน
ดิวดิวนี่ไง
โซโล่เที่ยอะไรความไว้อ่ะ
มา
โอ้ยเหี้ย
มูลาด
ดูล่างเลยเหรอเพื่อน
เรียบร้อยก็
ขอโทษครับขอโทษ พลาด
การเวทเลยจังหวะนี้ป้องกัน ให้หานาตาลีอย่างเจ็บ
ข้างล่างรอแป๊บนะเนี่ยเราจะ
แม่งเจ็บจัดนาตาลีอ่ะเจ็บมาก
ไปก่อน มาแล้วมาแล้วมามามา
Always at my best.
มีชุบปะเนี่ย
โดนครับแบบนี้โดน
ไม่มีเหรอโอเค เราเอา object เลยทุกคน
เกิดนี่เกิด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  นี่เกิดนี่เกิด นิดเดียวนิดเดียวสวย
แล้วก็สักที่เลย
มึงรู้จักโจโกหน่อยไหมป่ะ
อืม
แล้วกลับ
อืม
กูจะยองขวนเขาเรียก
อืม นึกว่าจะมีคนใส่
Just one blade.
เอ็นล่างน่าจะได้ป่ะ 3วิมีอาตินะ
ออนเอาได้นะเพื่อนมันหยุดเลย
กลางเล่นได้เดี๋ยวรอ
ทอนเล่นได้ทอนนะมันอ่อนจัดเลย
อ้าวอ้าว
นะ
ก็บอกว่าจะให้ลอง
เรียบร้อยจ้ะ หาย
ล่างได้นะปิดล่างได้
<laughs> เมื่อกี้พยายามกดอันนั้นอยู่รัวเนี่ย คือถ้าใครเล่นบัตเป็นเมื่อกี้ผมกำลังลนอยู่เลย
ติมีอันติมีอันติแล้วมีอันติแล้ว
ง่ายคือผมกำลังลนเลยเมื่อกี้
30 วิมีล้าง
สั้นกูลนอะง่ายเมื่อกี้
เก็บเว็บไปหน่อยเก็บเว็บไปหน่อย
ไอสัตว์โทโร่ไปเขี่ยโอ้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 
เอ้ยไปเอาละเอาไปเอาบนปะเอาบนดีกว่าปะ
มามา
บนหมดเลย บนถอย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 มาบนมาบนปัดไฟปัดไฟก่อน
อืม
ตามมาตามมา
อืม
เว็บไม่ทันนะเก็บเว็บไม่ทันนะ หลังให้แล้วปิดหลังให้แล้วเล่นเลยเล่นเลย
ดูก่อนเพื่อน
มาปิดหลังแล้ว
Contract to fulfill.
ไหว
ได้หมดปะ
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอ้าว
แล้วบัตเอาแล้วไปแล้วบัต
อะไรเนี่ย <laughs>
แล้วกับจริงไปนะ
เรียบร้อยจ้ะ
ต่อให้จบเพื่อน
หวานเจี๊ยบ
จีจีครับ
หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบ
Towards the body.
อืม
พักเก็บ
ก็จริงนะ
มีเกิดนะจ้ามีเกิดนะจ้า ล้างอยู่จ้า
สวยโอ้ชิบหายแล้ว โอ้โหไม่ทัน
เกิดให้นะจ้า
โอ้ยชิตเอาดิเพื่อน
Just one blade.
เพื่อนป้อมป้อม ป้อมไอสัตว์
เอาไปโยน
โอ้โหไม่เอาป้อมว่ะ
โยนทำไมอ่ะเดี๋ยวแพ้นะเว้ย
ได้ชนะชนะ <laughs> เรียบร้อย เอ้ย เนี่ย ถ้าพลิกมากคือว่ามีการด่ากันอ่ะ โอเคเกมนี้ก็นั่นแหละนะ คือถ้าใครเป็น main บัตก็รู้ว่าผมโลกแน่นอนเกมนี้ อุ้ยอะไรตกอะไรขึ้น มาตานี้ผมบอกให้เลยว่าผมเล่นบัตให้เป็นจริงใช่เมื่อกี้มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมโดดใส่ทอนแล้วโดดกด skill รัวๆนั่นแหละสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในการเล่นบัตคือมันโลก
ความยกขึ้นไป
มันโลกนะทุกคนนะ คือบัตสามแต่คือ ulti กด1 2แล้วก็รอให้มันหนีเพราะนั้นแหละจบแต่กูโลก ก็เกมนี้ก็นั่นแหละที่ผมหยิบมา1 carry มีเยอะ2ตัวบางมันมีเยอะมีแค่ตัวโล่ที่เดียวที่มันถึก ประมาณนั้น เกมนี้ก็เล่นดีได้โซเทพเพราะว่าหนึ่งเลยฝั่งมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่า1มันเป็นตัว late แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับบัตคือ1ไอ้โทโร่แม่งโทโร่อย่างแรงอ่ะไม่รู้เป็นหาอะไร แล้วก็2คือนาตาลีใช่นาตาลีคือน่ากลัวชิบหาย <laughs> คือผมก็เล่นนาตาลีนะชนกับบัตแต่มันแพ้อ่ะผมเล่นนาตาลีแต่ผมแพ้บัตนะ ซึ่งเกมนี้ก็นั่นแหละผมไม่ค่อยเล่นป่าก็พอได้ โซเทพได้โซเทพได้ตอนนี้โซเทพได้ โอ้มันออกด้วย1คนนี่เองว่าอยู่